ก็เกิดขึ้นตอนป หก ค่ะ แบบมันอยากลองค่ะ แล้วก็ลองก็ติดมาเรื่อยๆเลยค่ะ แล้วก็หยุดไม่ได้เพราะว่ากลิ่นมันหอมแล้วก็อร่อยดีค่ะ ก็ตอนป หก ค่ะ แล้วก็พากันไปเล่นน้ำแล้วก็สูบค่ะ สูบตอนป หก ถึงม สองเลยสั่งเอาค่ะ ในเฟซก็เข้าไปหาในเฟซเอาค่ะ ส่งที่โรงเรียนก็สูบอยู่ในห้องเรียนค่ะ ตอนพักเที่ยง ลองแล้วก็หยุดไม่ได้ มันก็หอม ก็สูบมาเรื่อยๆ แล้วก็ติดเลยค่ะ ไปถึงโรงพยาบาลก็คือน็อกเลยค่ะ หนึ่งเดือนก็ยังเหนื่อยอยู่ค่ะ หายใจก็ไม่ค่อยสะดวกค่ะ เดินยังไม่คล่องค่ะ เพื่อนๆก็สูบเหมือนเดิมค่ะ ก็บอกว่าไม่ให้สูบค่ะ มันอันตราย แล้วเพื่อนก็สูบ ไม่อยากให้คนอื่นสูบค่ะ เพราะว่ามันอันตรายค่ะ แล้วมันก็ทรมานด้วยค่ะ มันหายใจไม่ค่อยสะดวกค่ะ มันน่ากลัวค่ะ มีค่ะ เยอะค่ะ น่าจะห้าสิบกว่า ก็หญิงชายค่ะมต้นเขาก็สั่งเอาค่ะ ก็สูบด้วยกันค่ะ คิดว่ามันไม่เป็นอันตรายค่ะ หนูก็คิดอยากสูบ จะไม่กลับไปใช้อีกค่ะ จะกลับไปตั้งใจเรียนค่ะ อยากขอบคุณยายที่ยายเลี้ยงมาจนโตขนาดนี้ค่ะ